สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่พัทยาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะพามากินที่ร้าน Tree House Garden Cafe อะไรวะ หัวใหญ่เหรอ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรอบๆร้าน คือร้านสวยมาก เข้ามาในห้องนี้นะคะ ซึ่งเงียบมากๆเลย ก็เลยชอบ สไตล์การแต่งนะคะ ก็จะเป็นเหมือนมินิมอลนะคะ ไฟก็สวย นี่นะคะ แล้วก็จะมีเค้ก วันนี้เหลือเค้กน้อยมาก คือลูกค้าเยอะมาก เรามากันตอนประมาณ เนี่ย 3 โมงแล้วนะคะ ที่เหลือแล้วก็มีไอศครีมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ signature ของที่นี่คืออะไรคะ
เป็นอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาหารก็จะเป็น
พูดดังนิดนึง
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนปีกไก่ทอดหมูคั่วกลิ้งค่ะ
โอเค แล้วถ้าเป็นของหวานล่ะคะ
ของหวานก็จะเป็น Bolero toast เป็นเค้กก็จะเป็นเค้กมะพร้าวค่ะแล้วก็บิงซูก็จะเป็นมะม่วงบิงซูค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้สอบถามใหม่ ส่วนอันนี้ก็เป็นพนักงานสุดหล่อของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปโต๊ะที่เราละก่อน แล้วเราก็อาหารมาแล้ว เดี๋ยวมารีวิวอาหารนะคะ นี่ ระหว่างข้าวไข่ข้นกับคนนะคะ ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน เลือกยากเหมือนกันว่าอะไรน่าทานกว่า แล้วก็จะเป็นตอนแรกเราสั่งเป็นน้ำพริกลงเรือนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมได้มาแบบนี้ คือที่เราต้องการก็คือเหมือนสีนานวลนะว่า ไอ้ที่จะมีผักรอบๆ แล้วก็มีน้ำพริก เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ข้าวไข่ข้นนะคะ เราชิมไปแล้ว อร่อยค่ะ ไข่ข้นปูอัดนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้กินคำใหญ่หน่อย หน่อยกว่าวันนั้นนะ นี่ นี่เลย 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 เห็นหรือเปล่า แซ่บ เดี๋ยวเรารอน้ำพริกลงเรือนะคะ ตอนนี้ให้เขาไปเปลี่ยนให้เป็นแบบเซตนะคะ ไม่เอาข้าว ขอฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะเบลก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นกันแดดนะคะของ ETC นะคะ ตัวนี้เป็น SPF 50 PA บวกบวกบวก3บวกนะคะ ปริมาณ100 กรัมค่ะ แล้วก็บำรุงผิวหน้าด้วยเซรั่มนะคะ เห็นไหมเอ่ย Renew Wrinkle Serum นะคะบำรุงผิวหน้าจะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็จะใช้เป็น Firming Perfect Cream นะคะ ตัวนี้สีม่วง หน้าใสปะล่ะ บ๊ายบายค่ะ สนใจทักครีมมาได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งให้ใต้ลิงก์ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าเอ๋ ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินห้างออกมาจากร้านอาหารแล้วก็มาเดินย่อย ได้ไปแล้วเสื้อสองตัว ยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรดี นี่นะคะเราก็ได้คู่ที่เราชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู ว่าสวยหรือเปล่า แต่นี่แหละ ฉันซื้อก็สวยด้วยเนี่ย เตี้ยไงก็เลยมองไม่เห็น บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไป